ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดย เครื่องดื่มฉลาม
เท่าไหร่แปะ
ยี่สิบพร้อมเบอร์โทร
นี่ตังจ้ะ
ตังได้แล้วว่าเบอร์โทรอ่ะ
สี่ศูนย์
สี่สูง เบอร์โทรทำไมมีสองตัว
เบอร์รองเท้าอะจ้ะ
อุ้ยงั้นเอาแต่ตังเบอร์โทรไม่ต้อง เบอร์โทร ใจไร้ผู้หญิงจะดูเฮ้ยเฮ้ย เรือปลาลงมาทำไมวะ
เอ้า ก็ลูกชายอัวมันไม่สบายอัวก็ต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะป๊า
น้ำอ่ะ <laughs> มึงมีห้องน้ำออกไปฉี่ข้างนอกเหรอ
มีอะไรกันเลยครับ
สิ
มันสวยดีนะ
ปลาของอาชีกมัน
อ่า
ใช่จ้ะ
อาการไม่ลอกก็
เอ้าป๊า
ใกล้จะตายแล้วเนี่ย
ป๊ามาแช่งป๊าอัวอย่างนี้ได้ไงอะ
เอ้าก็ลืมบอกบังป่วยไง
แล้วทำไมไม่พาไปหาหมอล่ะครับ
โอ้ยพี่สินแถวเนี้ยก็มีแต่หมอหมาหมอแมวทั้งนั้นแหละจะไปที่ไหนล่ะ
น้องจี๊ดไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่นะ
แล้วพี่สินจะทำยังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่จะเพพาหมอมารักษาปลาให้น้องจี๊ดเอง
หรือมี power ขนาดนั้นเชียว
มันขึ้นอยู่กับ connection ครับ เดี๋ยวรอไม่นานครับ ไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวผมมา
มารู้จัก connection ด้วย
อ่ารักษาเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญ
เฮ้ย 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 เลือกปลาหมอมาทำไมวะ
ก็มารักษาปลาทองไงครับอาแปะ
เอาปลาหมอมารักษาปลาทองเนี่ยนะ
ใช่ครับ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าปลาหมอมันต้องรักษาปลาด้วยกันได้
รู้เปล่าว่าปลาหมอมันกัดอะ
ไม่การมันเป็นการดูอาการไม่ลองไม่รู้นะอาแปะ
ไม่เอาออกไปนะ
อย่าทำเป็นตื่นเต้นเสียแปะมันกำลังดูอาการ
พี่ทำยังไม่อย่ามาออกไปนะเดี๋ยวลิจะเจอปลานิ้วสั้น
ปลาอะไรปลานิ้วสั้น
ปลานี่ไงเร็วเลยเร็ว
ปลาปลามันจะกินหัวปลาอัวแล้ว
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เป็นตื่นเต้นเป็นตื่นเต้นไปได้
เฮ้ยเอามือ เอาอะไรเอาอะไร
เชื่อผมใจเย็นๆมันกำลังดูอาการ